เจ็ดมหาสมัยสู่ต่อปุริมันจะติสังราชธารารัตโภาสติอันทับนังทิปปติมหาราชาจาสิโอุต้าปิตสะมหาวอินทะนอมามหาภราบิติมันตัวชติมันตัวนันมันตัวเจสิโนอัตมนาภิกังภิกุนังสมิติงวานังทักขินั้นจะติสังราชาวิลินโหตัประสัตติลุม อันตานังอธิปติมหารายาชโยติโสตตากิตสัมหาอุนตนามาภาติมันโตจติมนโตวนวันโตยศิโนมาามนานพกามุพิฆุนังมิถิมานังปัจจิมันจติสังราชาวิรูประกสติอาคานังอธิตติมหายายาชโติโสตตากิตสัพะวุนตนนามาราติมันโตติมนโตนวันโต กุนังสมิติงว่นังอุตตะรันจติสัมราชากุเวโลตุกษาสติจากข้านังที่ปติมหาราชาจะยัสสติโสนพุทธะปิตสสะปาโวอินทต่นามามหาปลาชญ์อยู่ทมันโตชิมันโตนั้วันโตยัสสิโนมวัฒนาภิกขมงภิกขุนังสมิติงว่นังอริมาติสัมทัตตารัตโตทากิเนนอิลุนโกอัจิเมณะวิลุกโกกุเวโลุตตะรังติสัง ตารติมะราชาสมุนตาจตุรูติสันทัทังรมานะจังสุวันนี้กาบิลาวัสวีทิสมัยนิโทาสักุวัมจานิกาสทามาากุเทนตุวีเทนตัวพิภูจะิภูโตสหชนทโนกามาสิโตจะจินุคันโตนิคันโตจะปะนาโตโวปะ มันอยู่จะทูบะสูโตจะมาตุลิจันตะเซโนจะพันทัพโภนะโรราชาชันโภภาโคมันจะทิโคเจวะติมพารูสุริยาวัจชะสิเตจันเยจราชาโนคันทัพปาสสาราชุเปโอตมมานาภิกขามุงภิกขุนางสมิติมวนังอัตตากคนาภาษานาคาวิสาลลาสหะ จักกาคัมภารัตตะอากูวายาคาสหายาิวิยามุนาทัตตรัตธาจะอากูนาคาจัสสิโมเอราวันโนมหานาโคโทปาคะตมิติงวันังยีนาคาราเชสสะรันติทิปัติชาปักขิวิสุทธจักูวิหายาซาเต วนักมาจฉปตาจิตลาสุปนัยติตนะนามอ่าอยันตถาคราชามามิสุปนโตเขมมกาสิตรสนาหิวาจหอุปวะนักตันาคาสุปนมาสาระนักักังทางทิตาวชิ พระอาทตนะสมทังอสุลาสตวาตโลวาสวัตเศติมันโตยะสิโนการะอัญาหาพิสมอสุลาานวขาสาวิปจิตสุจิตติจัมหาราโทนมจิสัสธจักริปุตานุสเพ เวโลจนามกะสั่นในตวาพระลิงเส้นตาหัวปะทะโุปาขมงสมารถโยธานิปทัรมเตมพิโูนังสมิติมานังโอปาจะเทวาเทวีจะเตโชวาโยตถาขมงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยะสะสสาสห เอตาคุลนากายิกาอาคูเทวายะสัสสิโนตัสิติทัสทากะยาตัพเพนานัตตวะนิโนจิติมันโตจิติวันโตนัวันโตยะสัสสิโนโมทัมมนาวิกามังภิกขนังสมภิติมุนังเวนทุจเทวาสหะริตัสสัมมาจัตุเวยมาจันทัสสุปะนิสาเทว เศรษสักโภปาคามะตินทโธทศิเตทศทากยาสเปนานตตะวนิโนติมันโตจิมันโตน่าหวนตยสสิสนองโมเทมานพิกามุพิกุนังสมิตริงวนังท่าคูสหปูเทวาชาลามคีสิทาริวะอริทกาจโรชาจาอุมาปุภะนิพาสิโนอรุณาสหธรรมมาจา ācchā tācchā ānēśaka sūkrui yā uchirā ākū ākū wā sāvā nēsi nō tāsi tēsā sākā yā kapē nā nā tawa nī nō jiti māntō jiti māntō nā vāntō yā sasi nō mō tā mā nā vikā mō jiti nā tā mīti mā nā sā mā nā mā sā mā nā mā nū sā mā nū sota mā chittā batōshikā ākū ākū pā มนุปทุติกาปะโคหารโยเทวาเยจะโลหิตวาสินุปะอุปะมะปะลกะอะโอเทวายะสะสินุตะเสเตตะตยะตตตนนจิตจิตันะ たまたあらかちゃいさかちゃいやさきのたまやまかばちゅうのう。Youthisa a piwasti, the tail of Rakayam, the pena not to any known.Timanto is dimanto no one toyas no.Otamana become monkeykunam.He we are to the Tayama catakata yes at the no. tampi taka lagu eta choti na ma cha asava nimana rati no aku ta ku pala nimita ta se te ta se ta ka ya ta te na na ta va ni no ti mon to si ti mon to na an to ya sa ti เจสติสาสหฮะพระบุตรชาติมักยิลังโอคตินะมันาสวังจักเขโมคตารังนากังจันทังวะอสิตาติตังตุรังมะปรมาตตุจักอุตตัยติมัตุ สติปัญโทปิสมาคาจูยัสสัสสิโซตเศทเถเศทาอิสราอาโคปเจกวะสวัตติโนมติสั้นจะมัจจโตอาคาอาริโตปาลิวาลิโตเตจะสเปกันเตสินเตเทเวสวอมเกมาลเสนาภิกามิปัสสะกันหาสัมมติยัง ทะขันอาทะพันธาทะราคีนะพันธามุตพันธะมัตตุโวตมันตาปริวารีสามาโวมุจิตาโกจินังอิติตัตถามาเสนนตขันหาเสนังอะเปยัสิปานินาตระมหัจัะสัลังกตัตมะนาเปโลวัน พะวักิตวานะจะกุมาต่ตอามันต่ยีสัตถะาวกีสาสนรสเตวารเสนาวิกันตาทวิชานาทาริกวลที่จะอาตาปรมกรุงสุตตะาปตัสาสนนวีตะลาคืปกรุมนีสรมางรมนีอินชยุง